วันนี้วันลอยกระทงนะคะ เราก็จะมาช้อปปิ้งตลาดดอกไม้ก่อนเพื่อเราจะไปทำกระทงกันเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปากคลองตลาด ดอกไม้อลังการมากเลยค่ะ ลอยกระทงทั้งทีก็ต้องทำกระทงเองนะคะ มาขอคุณป้าทำกระทงเลยค่ะ
กับตำรวจเจ้าพระยานะครับลอยกระทงกลางแม่น้ำกับตำรวจเจ้าพระยาค่าบริการไปกลับ30 บาทนะครับ เป็นเรือลำใหญ่นะครับปลอดภัยนะครับ
กระทงฝีมือป้าวินเองค่ะสวยไหมคะ ได้กระทงเรียบร้อยนะคะ ภารกิจตามหาที่ทำกระทงนะคะ ก็เสร็จแล้วต่อไปก็คือ ภารกิจหาที่ลอยกระทงค่ะ ได้ที่ลอยกระทงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาลอยตรง บึงกุ่มนะคะ ก็ขับจากปากคลองตลาดสะพานพุทธกลับมาหาที่ลอยกระทง
งามเด่นวันเพ็ญเรืองรองเดือน12วันลอยกระทง หนุ่มหนุ่มมาฟ้อนรำวง สาวสาวมาฟ้อนรำวงน้ำใจสานส่งไมตรี เที่ยวงานพบเทียนเล่นไฟเทศกาลของไทยยิ่งใหญ่ทุกปี พวกเราฉลองยินดี พวกเราฉลองยินดี